ศรัทธาในคุณงามความดี ศรัทธาว่าประเทศนี้ ต้องดีขึ้นให้ได้ด้วยมือของพวกเรามวลมหาประชาชนเพื่ออนาคตที่ดีของลูกหลานเรา เราได้ร่วมกันตั้งสัตยาธิษฐาน ในวันอันศักดิ์สิทธิ์ ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และเราได้ ยืนหยัด ปฏิบัติ ตามสัตยาธิษฐานนั้น ความสำเร็จ อยู่แค่เอื้อม ขอให้เรามุ่งมั่น ขอให้เราก้าวเดินต่อไปข้างหน้า โดยไม่หวั่นไหว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะต้องสู้ให้ได้ เราจะต้องสู้ให้ชนะ เพราะนี่คือ ชัยชนะของประเทศไทยและนี่คืออนาคตของลูกหลานไทยทุกคน ผมไม่มีคำมั่นสัญญาอื่น แต่ผมสัญญาว่า ผมจะยืนหยัด ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลพี่น้อง ไปจนถึงฉากสุดท้าย และหวังว่า จะเป็นฉากแห่งชัยชนะของประเทศไทยชัยชนะของคนไทยทุกคนนี่คือสิ่งที่ผมสัญญากับพี่น้องทั้งหลาย ทำใจให้เบิกบานนะครับ ทำใจให้ร่าเริง เพราะ เรากำลังทำความดี เป็นการทำความดีครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด คนไทยหลายรุ่นอายุ อาจจะไม่มีโอกาสดีเท่าพวกเรา ต้องถือว่าเราโชคดี ที่ได้มีโอกาสลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องร่วมอุดมการณ์เป็นล้านล้านคน ผมกราบเรียนขอร้องพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า อย่าโกรธใคร อย่าน้อยใจใคร แต่ละคน อาจจะมีเหตุผลของตัวเอง เพราะฉะนั้น ต้องกราบขอร้องพี่น้องทั้งหลายว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่มีการ ว่ากล่าว โจมตี ใครอื่นทั้งสิ้น นอกจากคนในระบอบทักษิณสมุนบริวารและขี้ข้าของมันเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องข้าราชการพลเรือนตำรวจทหาร ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกวุฒิสภา ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง เราจะไม่โกรธใครทั้งนั้น เราเพียงแต่จะบอกกับท่านเหล่านั้นว่า เราเรียกร้องด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้ทุกคน ได้ออกมาทำหน้าที่เจ้าของประเทศไทย เรียกร้องด้วยความบริสุทธิ์ใจ ว่านี่เป็นโอกาสเดียว ที่จะร่วมกันต่อสู้ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ ให้มันดีขึ้นให้ได้ ให้มีมาตรฐาน ให้เป็นหลักประกัน สำหรับอนาคตที่ยืนยาวของประเทศ และเป็นการปิดประตูตายไม่ให้คนชั่วมาครองบ้านครองเมืองอีกต่อไปมีเท่านี้เองครับขอบพระคุณครับ
สู้ต่อไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันพวกเราไม่กลั้นพวกเราสู้ตาย สู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจ พวกเราเสรีชน สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันพวกเราไม่พลันพวกเราสู้ตาย สู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน ช่วยร้องเลยนะครับช่วยร้องเลยนะครับขอให้กระหึ่มที่สุด สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันเราไม่พลันพวกเราสู้ตาย สู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันเราไม่พลันพวกเราสู้ตายเอาสู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน
ขอบพระคุณมากนะคะ